พี่น้องครับรักพี่น้องนะครับอยากเชิญพี่น้องฟังคำพยานที่หนุนใจมากๆเลยนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องจะมีประสบการณ์กับความรักความแสนดีฤทธิเดชและการทะลุทะลวงที่พระเจ้าจะประทานให้นะครับฟังคำพยานนี้ด้วยความตั้งใจนะครับขอบคุณครับ
ก็จะมาเป็นคำพยาน คือว่าอาจารย์ได้มาสามัคคีธรรมที่บ้านแก้วอะนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ ก่อนกลับเนี่ยก็คืออาจารย์บอกว่าอยากจะไปอธิษฐานให้ที่ร้าน แต่พอเดินเข้าไปในร้านเนี่ยอาจารย์ก็เห็นรูปเคารพเยอะเลยคือมันเป็นร้านอาหารไทยใช่ไหมคะทุกก็คือจะมีการตกแต่ง รูปแบบพระพุทธรูปจะมีวางแบบรูปพระพุทธรูปจีนพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอันก็คือ ซื้อมาเองบางอันก็คือเป็นจากเจ้าของเก่า แก้วก็วางเอาไว้โดยที่แบบหลังจากรับเชื่อเนี่ยไม่ได้เอาออกเลยเพราะคิดว่ามันไม่เป็นไรเป็นของตกแต่งแล้วก็ไม่ได้มีใครบูชา ก็วางไว้อย่างนั้นแต่พอเข้าไปถึงเนี่ยอาจารย์ก็คือทักว่าไม่ได้เอาออกนะอะไรอย่างเงี้ยแก้วก็เลยบอกว่าค่ะ ก็เอาออกทุกคนก็เอาออกกันตอนที่เอาออกเนี่ยก็แก้วก็มีอาการคือ มันแน่นแน่นหน้าอก มากแน่นหน้าอกไปหมดเลยแล้วก็แบบรู้สึกอยากจะอาเจียนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย ก็วันรุ่งขึ้นก็เปิดร้านเพราะว่าตอนแรกเนี่ยแก้วจะบอกอาจารย์ว่าที่ร้านแก้วเนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยยุ่ง เพราะแบบเหมือนแบบแต่ก่อนเนี่ยมันจะ busy มากแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยลูกค้าเขาจะเหมือนแบบ work from home กันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อยู่ดีๆเนี่ยพอวันที่เปิดร้านวันรุ่งขึ้นคือลูกค้ามาเยอะมากมากันแบบ โต๊ะหนึ่ง8คนโต๊ะหนึ่งแบบ ลูกค้าเต็มร้านนะคะคือคนผัดนี่คือผัดไม่ได้หยุดหรือว่าผัดไม่หยุดยันดึกเลย ทุกคือ เนี่ย3 วันมาเนี้ยค่ะถือว่าร้านยุ่งมา3 วันนี้เลยค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างและหนุนใจพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ได้เป็นคริสเตียนอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อว่า พี่น้องตัวฉันเป็นคนบาปฉันสมควรได้รับการยกโทษจากพระเจ้าเพราะฉันกลับใจจากความบาปและพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตดีไหมครับและกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์รักลูกมาก ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้แก่ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า จอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ไปจนถึงวันสุดท้าย ขอพระองค์ดูแลลูก สอนลูกนำทางลูก จัดสรรหาให้ลูกด้วย ใช้ชีวิตของลูก อย่างเกิดผล ในนามพระเยซูเอเมน โอ้ดีใจมากครับสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูสัญญาเราในพระคัมภีร์หนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ขอพระเจ้าเมตตาประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้กับพี่น้องและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับเชิญมาฟังคำสอนหลายๆเรื่องนะครับเช่นเรื่องข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องจะได้เติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับพระเจ้าอวยพรครับ